สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ดูดวงความรัก Witch Aim Tarot นะคะ อ่านและตีความหมายจากไพ่ทาโร่แม่มดเอมค่ะ วันนี้จะมาอ่านไพ่ในหัวข้อความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปในเนื้อหาของคลิป แม่มดอยากจะขอทำความเข้าใจกับทุกคนที่เปิดคลิปนี้ก่อนนะคะ การดูดวงนะคะของแต่ละช่องมีวันที่ของแต่ละราศีที่แตกต่างกันไปนะคะ ถ้าคุณดูช่องไหนให้ยึดตามหลักการแบ่งของช่องนั้นๆนะคะ แม่มดได้จัดทำรายละเอียดการแบ่งราศีตามวันที่ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ และการดูดวงส่วนตัวค่ะ มีค่าใช้จ่ายนะคะ ถ้าท่านไหนที่สนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวกับแม่มด สามารถติดต่อได้ที่ inbox Facebook Witch Aim Tarot แม่มดจะทิ้งลิงก์การติดต่อไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ อันสุดท้ายนะคะ แม่มดขอความกรุณาคนที่จะแสดงความเห็นในคลิป ขอให้ใช้ถ้อยคำที่สุภาพนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรากลับเข้ามาในหัวข้อของเรากันนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 24 กันยายนถึง 23 ตุลาคมในช่วง 1-15 ธันวาคม จะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร เราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่กันค่ะ แม่มดใช้ไพ่ในการอ่าน 3 สำรับนะคะ ใช้ Witches Tarot เปิดในฝั่งของตัวคุณค่ะ Rider Waite Tarot เปิดในฝั่งเขาคนนั้นนะคะ Romance Angel ขอคำแนะนำในเรื่องความรักให้กับชาวราศีตุลค่ะ ตอนนี้แม่มดขอให้ทุกคนทำสมาธิ หลับตา นึกถึงหน้าเขาคนนั้น อธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้ อธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากให้ไพ่แนะนำนะคะ ขอคำแนะนำจากไพ่นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุล 1-15 ธันวาคม จะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร ให้ไพ่ช่วยบอก ให้ไพ่ช่วยแนะนำด้วยค่ะ Six of Swords นะคะ Queen of Cup ค่ะ The Hermit นะคะ Six of Pentacles ค่ะ Eight of Cup นะคะ Five of Cup นะคะ Page of Cup ค่ะ The High Priestess นะคะ Four of Swords ค่ะ Ten of Swords นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลในช่วง 1-15 ธันวาคมนะคะไพ่ในตำแหน่งแรกของตัวคุณได้ Six of Swords นะคะ แม่มดมองว่าตัวคุณเองกำลังเจอกับปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ คุณตัดสินใจที่จะทิ้งทุกอย่างนะคะ มุ่งหน้าจากไปและเริ่มต้นใหม่นะคะ มี Eight of Cup เข้ามาด้วย หมายถึงการที่เรา ตัดความรู้สึกนะคะ ตัดทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ แล้วก็ก้าวออกไปเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ มีไพ่ที่แสดงเรื่องความรู้สึกออกมาหลายใบทีเดียวนะคะ มี Queen of Swords Five of Cup นะคะ หมายถึงว่าตัวคุณเองเป็นผู้หญิงที่มีอดีตเจ็บปวดเสียใจกับความรักนะคะ ยังติดอยู่ในเรื่องของความรักครั้งเก่า คุณเป็นคนที่เก่งและแกร่งสามารถที่จะดูแลและช่วยเหลือตัวเองได้อย่างดี คุณอาจจะเป็นผู้หญิงที่แข็งๆตรงๆไม่ค่อยหวานนะคะ คุณพร้อมที่จะ แก้ไขปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตได้นะคะ ตัวคุณเองยังรู้สึกผิดหวังเสียดายเสียใจกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งเก่า อยากที่จะกลับไปแก้ไขนะคะ อยากที่จะกลับไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้น คุณยังไม่ยอมปล่อยวางนะคะ ทั้งที่คุณรู้ค่ะว่าเรื่องราวที่ผ่านมาคุณไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้อีกแล้วนะคะ มี The Hermit เข้ามาด้วย แม่มดมองว่าเขาคนนั้นของคุณเป็นคนที่อยู่ในราศีกันนะคะ เป็นคนที่ชอบใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ปลีกตัวออกจากสังคม เป็นคนที่ชอบศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับการทำงานนะคะ เป็นคนที่สนใจศึกษาเกี่ยวกับเรื่องศาสนา ปรัชญาชีวิต เขาเป็นคนที่เป็นโสดนานแต่งงานช้า เป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ คุณเป็นคนใจดีนะคะ เป็นคนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เป็นผู้ให้ค่ะ เป็นคนที่ให้โดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆนะคะ ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้อาจจะเป็นรักซ้อนนะคะ มี Page of Cup เข้ามาด้วย ตัวคุณเองรู้สึกดีกับใครบางคนนะคะ แล้วก็เป็นความรู้สึกที่ค่อยๆชัดเจนขึ้นในหัวใจของคุณนะคะ มี The High Priestess เข้ามาด้วย หมายถึงผู้หญิงที่มีความลึกลับซับซ้อน มีความ เป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์แบบลึกลับ เป็นผู้หญิงที่มี sixth sense มีลางสังหรณ์นะคะ แล้วก็ยังเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์กับคนที่มีเจ้าของแล้วนะคะ มี Ten of Swords และ Four of Swords เข้ามาด้วย แม่มดมองว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ทำให้คุณรู้สึกเครียดและคิดมากนะคะ คุณไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ในตอนนี้นะคะ นอกจากพักฟื้นอยู่ในที่ของตัวเองค่ะ ตัดขาดจากโลกภายนอกนะคะ แล้วก็ใช้เวลาเก็บตัวอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวของตัวเอง และยังไม่แสดงความรู้สึกใดๆนะคะ สถานการณ์ในฝั่งของตัวคุณแม่มดอ่านได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะขอไพ่เพิ่มสำหรับฝั่งเขาคนนั้นกันนะคะ ขอคำแนะนำจากไพ่เขาคนนั้นของชาวราศีตุลค่ะ 1-15 ธันวาคม จะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร ให้ไพ่ช่วยบอก ให้ไพ่ช่วยแนะนำด้วยนะคะ Knight of Pentacles ค่ะ The Emperor นะคะ The Empress ค่ะ Nine of Pentacles นะคะ Seven of Wands ค่ะ Seven of Pentacles นะคะ Temperance ค่ะ King of Swords นะคะ The Star ค่ะ Knight of Wands นะคะ สถานการณ์ในฝั่งเขาคนนั้นของตัวคุณนะคะ ไพ่ในตำแหน่งแรกของเขาได้ Knight of Pentacles ค่ะ เขาเป็นคนที่อายุใกล้เคียงกันกับตัวคุณนะคะ เป็นคนที่มีความรักมั่นคงค่ะ เขาเข้าหาคุณในแบบของเพื่อนนะคะ และไม่กล้าที่จะแสดงความรู้สึกที่แท้จริงให้คุณได้รับรู้นะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นรักซ้อนนะคะ แม่มดมองเห็นมีหลายบุคคลทีเดียวในความสัมพันธ์นะคะ มี The Emperor เข้ามาด้วยนะคะ เป็นลักษณะของคนที่อยู่ในราศีเมษนะคะ เป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่ค่ะ มีความเป็นผู้นำ เป็นคนที่มีความมั่นใจและมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะ เขาเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณ 10 ปีขึ้นไป อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาหรือเป็นคนที่ไปทำงาน ไปใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งคนในความสัมพันธ์ค่ะ เป็น King of Swords นะคะ เป็นคนที่อยู่ในราศีธาตุลมค่ะ ตุล กุม เมถุนนะคะ เป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่ชอบที่จะควบคุมความสัมพันธ์นะคะ เขามักจะคิดว่า ความคิดของเขาถูกต้องเสมอไป เพราะว่าเวลาที่เขาคิดและตัดสินใจอะไร มันจะผ่านการคิดแล้วก็วิเคราะห์มาอย่างดีแล้วนะคะ เขาเป็นคนตรงๆแข็งๆค่ะ เป็นผู้ชายที่ไม่ค่อยหวานนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เขาเป็นคนที่ปากแข็งนะคะ ไม่กล้าที่จะแสดงความรู้สึก ไม่กล้าที่จะ พูด ถึงความรู้สึกที่มีกับตัวคุณแบบชัดเจนนะคะ อีกหนึ่งคนในความสัมพันธ์นะคะ เป็น Knight of Wands ค่ะ เป็นคนที่อยู่ในราศีธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูค่ะ เป็นคนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกับตัวคุณ เขามีความเป็นผู้นำ เป็นคนเก่งในเรื่องงานนะคะ เขาเป็นคนใจร้อนค่ะ อาจจะรุกเข้าหาคุณแบบรวดเร็วนะคะ เวลาที่เขาทำอะไรเขาก็จะลงมือทำแบบรีบร้อน ไม่ทันที่จะคิดให้รอบคอบก่อนนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ เขากำลังปกป้องสิทธิ์ของตัวเองกำลังต่อสู้เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับตัวเองนะคะ มี The Empress แล้วก็ Nine of Pentacles ขึ้นมาด้วย แม่มดมองว่าเขามองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่มีคุณสมบัติดีนะคะ มีความเป็น กุลสตรีนะคะ มีฐานะการเงินและการงานที่ดี มีการศึกษาสูงค่ะ คุณเป็นคนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ คุณเป็นผู้หญิงที่สามารถที่จะสนับสนุนส่งเสริมคนรักในทุกๆด้านให้ประสบความสำเร็จได้อย่างดีนะคะ ในขณะเดียวกัน คุณก็ต้องการความรักที่ดีค่ะ มาเติมเต็มชีวิตให้คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะ มี Seven of Pentacles ขึ้นมาด้วย แม่มดมองว่าเขากำลังมองดูความสัมพันธ์ค่ะ เขากำลังคิดและตัดสินใจอยู่นะคะ ว่าจะทำยังไงกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ดี มี Temperance และ The Star เข้ามาด้วย แม่มดมองว่าตอนนี้ตัวเขาเองค่ะ อยู่ในสถานการณ์ของการที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เขาอาจจะย้ายบ้านย้ายที่ทำงาน อาจจะมีการเดินทางที่เกี่ยวข้องกับงานนะคะ เขาจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ เขาอาจจะเดินทางไปตาม พื้นที่ใกล้แหล่งน้ำนะคะ หรือว่าพื้นที่ที่ใกล้ธรรมชาตินะคะ แล้วก็อยู่ในช่วงของการเดินทางนะคะ ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนะคะ สถานการณ์ในฝั่งของตัวเขาแม่มดอ่านได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะขอคำแนะนำจากไพ่ Romance Angel ให้ชาวราศีตุลกันนะคะ ขอคำแนะนำในเรื่องความรัก ให้ชาวราศีตุลด้วยค่ะ Playfulness ค่ะ ไพ่แนะนำให้คุณแสดงความสนุกสนานร่าเริงนะคะ ให้คุณทำตัวเป็นเด็กนะคะ แล้วความรู้สึกที่เป็นสุขสนุกสนานจากตัวคุณ จะดึงดูดคนที่เหมือนกันกับคุณให้เข้ามาหาคุณนะคะ Reconciliation ค่ะ จะมีการง้อขอคืนดีนะคะ คนเก่าจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ Heart to Heart Conversation ค่ะ เปิดใจนะคะ คุยกับคู่ของตัวเองค่ะ กล้าที่จะพูดถึงสิ่งที่คุณต้องการนะคะ กับเขาคนนั้นนะคะ Honeymoon ค่ะ ไพ่แนะนำให้คุณใช้เวลาส่วนตัวนะคะ กับคนรักนะคะ ใบสุดท้ายค่ะ Express Your Love ค่ะ ไพ่แนะนำให้คุณแสดงออกในเรื่องของความรักนะคะ กล้าที่จะแสดงความรักให้อีกฝ่ายหนึ่งได้รับรู้นะคะ แม่มดอ่านได้ประมาณนี้นะคะสำหรับสถานการณ์ของชาวราศีตุล การอ่านนี้ค่ะ เป็นการอ่านโดยรวมนะคะ เป็นการอ่านแบบทั่วไป มิได้ชี้เฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะสลับกันในตำแหน่งของคุณและเขา หรืออาจไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ ฟังเพื่อความบันเทิงค่ะ ไม่นำไปคิดและตัดสินใจใด ๆ ในความสัมพันธ์นะคะ แม่มดขอขอบคุณทุกการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของ Witch Aim Tarot นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ